นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
เป็นนายแบบหน่อย
นั่งลง
เออ
นั่งเฉยๆ
เนี่ย เออถ่ายรูปแล้วถ่าย
เอ๊ะ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอเลย
เออ
หิวน้ำหิวน้ำ
เออถ่ายเป็นวีโออ่ะดีว่าไงลูก
หิวน้ำเหรอ
นั่งลงลูกนั่งเรียบร้อยขอมือลูกหวัดดีดิ
โอ้ยน่ารักเนี่ย
ฮะ
อย่าไปเลียของพี่เขา
เออเออกินน้ำแข็ง ท้าลอยหนูมันนั่นหรอก โอ้ยมันอยากกินน้ำเย็นๆเว้ย
มันหิวอ่ะ
เอ้ย
นี่หนูเอาน้ำแข็งมาใส่ถ้วยไว้ให้พี่กินแต่ถ้ากับแก้วอะชอบเลีย
<laughs> หิว
เหรอ
ใช่
เออ
ตกกระเปียกหนึ่ง ดู
ปีใหม่
ดู
มันมีกล้ามเนื้อเนี่ยถึงบอกว่าหมาหรือหมูเนี่ย
นั่งลง นั่งลง นั่งลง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 
เออ ขาเนี่ยมันก็เหมือนคนนะเนี่ยเหมือนเด็ก
นั่งเฉยๆนั่งลง
กระจกกระแจงเนี่ย
นั่งเลย นั่งเฉยๆนะ
มา บ๊ายบายไปแล้วนะ โอ้โห ไปมา
นั่งลง
หาต้น
นั่งลง
จันผาเจอปีใหม่เข้าไป
นั่งลง อ่า
ต้นไม้ต้นไม้ไม่ได้อ่ะ
<laughs>
ไม่น่าจะมีพี่จัน่ผาต้องไปดูข้างนอก
ปีใหม ปีใหม
ริมถนนน่ะตรง
่
อ๋อ
วัดพระแม่อะค่ะ
อ๋อ
ปากประตูนั้นน่ะเลยไปน่าจะมีอยู่ถ้าริมยังไม่น่ามี
โอ้ย3 ปีแล้วดูเด็ก
สี่
3 ปีแล้ว
4 ปีแล้ว
ตัวก็ไม่ใหญ่
หายากหาพัน